สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ ปีมังกรทอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าจะไหว้บรรพบุรุษนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงประมาณ สิบโมงเช้า เศษๆนะคะ ก็จะมีรูปบรรพบุรุษนะคะ ทุกคนที่เราหามาได้นะคะ มาตั้งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะมีน้ำชา เจ็ดถ้วย เพราะบรรพบุรุษมีเจ็ดคนนะคะ แล้วก็เหล้า เหล้ามีสามถ้วย เพราะมีผู้ชายดื่มเหล้าแค่ หนึ่งคน <laughs> ต่อไปข้าวคนละถ้วยนะคะ ผัดมี่ซั่ว สามจานใหญ่นะคะ มี่ซั่ว แล้วก็ซาแซมีเป็ดหนึ่งตัว ไข่สามฟอง แล้วก็หมู หมูต้มนะคะ ผลไม้มีห้าอย่างนะคะ มีแคนตาลูป ส้ม แอปเปิ้ล ลูกพลับ สาลี่นะคะ ขนมหวานห้าอย่าง มีขนมเทียนใบเตยนะคะ ทำเอง เผือกทอดน้ำตาล พุทราเชื่อม ขนมจันอับนะคะ แล้วก็คุกกี้กล่องใหญ่ หลังจากนั้นก็จะมีเทียนแดงหนึ่งคู่ ธูป ธูปสามดอกนะคะ ธูปสามดอก มีกระดาษเงิน กระดาษทอง แล้วก็มีรายชื่อบรรพบุรุษนะคะ มีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดคนนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าและลูกหลาน มีความสุขตลอดปีและตลอดไป ร่ำร่ำรวยรวยมีโชคมีลาภ คิดจะทำอะไรก็สมปรารถนา เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ เวลาผ่านไปจนธูป ธูปหมดแล้วนะคะ ถึงก้านแดงแล้ว ก็จะนำกระดาษเงินกระดาษทองไปเผาให้บรรพบุรุษนะคะ เอาไปใช้ เอาไปใช้ในเมือง เมืองสวรรค์นะคะ นี่ กระดาษเงินกระดาษทอง เป็นนี้นะคะ จะไปเผาในถังโลหะนะคะ ตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอา เอาไฟ ไฟตรงนี้ดับนะ ต่อไปก็จะไปเผากระดาษนะคะ อ่า มาดูกันเลยว่าไหม้หมดไหม มีแบงค์ด้วย แบงค์กงเต็ก เอาเงิน และเรือ เรือที่เป็นแบงค์นะคะ เอาไปใช้ในเมืองสวรรค์ แบ่งกันทั้งเจ็ด คนนะคะ